ไม่ได้เหมือนกัน
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมเดินทางมาที่บ้านของพี่มู่หลานนะครับนะครับวันนี้
โอ้ย พี่มู่หลานก็ไม่ว่างเลยนะ
พี่มู่หลานยังไม่ว่างเลยครับพอดีมามาค่ำแล้วยังไม่ได้ไปดอนปู่ตาเราว่าจะไปดอนปู่ตาก็ยังไม่ได้ไปสักที
อืม
หรือจะไปวันนี้ดีพี่
มาตอนกลางวันสิ
ต้องมาตอนกลางวันวันนี้พี่มู่หลานก็มีภารกิจนะครับกับการ
ภารกิจเยอะเลย
ทำบายศรีอันนี้ทำบายศรี
จะถวายปู่หน้าบ้านนี่แหละก็เลยทำบายศรีเปิดทรัพย์
ถวายปู่หน้าบ้าน อ๋อเป็นใบ
ให้สักหน่อยนึง
เป็นบายศรีเปิดทรัพย์
ใช่
อืม
พระที่แล้วทำแค่ บายศรีปากชามแต่ว่าพระนี้พระใหญ่ก็เลย จะทำเปิดทรัพย์ให้
อืม อืม
ก็ทำตามนั่นแหละสวยมั่งไม่สวยมั่งปู่ก็ไม่ว่าหรอก
อยู่ในความตั้งใจของพี่ด้วยแล้วนะ
อืม
คนเราทำอะไรด้วยความตั้งใจถวายท่านด้วยความตั้งใจมันก็จะประสบความสำเร็จ
ใช่
บุญอาจจะหนุนนำเรา
เมื่อก่อนก็ทำไม่เป็นหรอกนะ
แต่ก่อนทำไม่เป็น
จุดธูปอืมจุด
ทุกวันนี้เชี่ยวชาญแล้ว
ไม่เชี่ยวชาญหรอกไม่สวยแต่ว่าก็ทำได้อยู่ทำจุดธูปขอปู่ทำเอา
ก็ อืม
ก็ทำเนี่ยตามเนี้ย
อันนี้ก็ ทำ
ก็ไม่ถึงกับสวยแต่ว่าก็ใช้ทำได้อยู่
นี่ถ้า อืม
ไหว้ได้
ทำกระทงด้วยเหรอ
ทำกระทงนี่ไงทำกระทงขายได้ประมาณสิบกว่าธงนี่แหละ
<laughs> ขยันเนาะ
เมื่อวานเมื่อวานได้ได้ห้ากระทงวันนี้ได้ประมาณสิบ
โอ
สิบกว่ากระทงนี่แหละก็เลยว่าพักก่อนทำบายศรีให้
้ ให้ปุ๊บ
ถวายปู่ก่อนเดี๋ยวมันจะดึก
อือฮึ ก็เสร็จเดี๋ยวก็ทำต่อเนาะ
ใช่เดี๋ยวพอเสร็จอันนี้ก็จะทำ
เพราะคนเขาก็แวะมาซื้ออยู่บ่อยๆใช่ไหม
ก็ใช่ก็ทำอันไม่แพงไงอันละยี่สิบบาท
อันละยี่สิบอันละสามสิบสี่สิบ
อ่าถ้าใบตองที่แบบมีฝีมือหน่อยก็ อันละสี่สิบอะไรเงี้ย
อืม
แต่อันละยี่สิบบาทก็พอพอได้ลอย
ครับ
เนาะ
อืม
เออเขาเรียกอะไรอ่ะขอก็มาแม่เขาละแม่คงคา
ครับ
ขอได้ ไม่มีเลขให้ลูกเพจเลย วันแหละคุณเลได้ฮานอยทุกวัน
พี่เลได้ฮานอยทุกวันเลย
อ่าวันละสิบบาทแต่ก็แต่ก็แค่นั้นแหละได้วันละสิบ
อืม อืม
สิบก็ยังยังดีเนาะ
ครับ
บางทีก็วันนี้ไม่ถูกก็ซื้อซื้อตัวเดิมก็ก็ออกตัวเดิมแหละก็ถูก
อืม
เพราะว่าฮานอยช่วงนี้ออกแต่ตัวเดิมเนาะ
ออกแต่ตัวเดิมบ่อย
อืมแล้วดูดิแปดหกแปดออกแล้วโอ้ยเสียดายขนาดฝันเห็นเลขแปดหกนั่นนะ
อ่า อ่า
ฝันเห็นเลขแปดหกด้วยนะวันเนี้ย
งวดนี้ฝันเห็นเลขแปดหกด้วย
แต่ว่าไม่รู้อ่ะว่ามันมันจะยังไงเนาะ แปดหกแปดห้าเนี่ยฝันเห็นเหมือนเดิมอ่ะ
แปดหกแปดห้ายังฝันเห็นตัวเดิมอยู่เหรอ
อืมแต่ว่าต่อหางเลขนะต่อหางเลขนะพี่ฝันเลขสามตัวนะโอ้ยพูดแล้วก็ขนหัวลุก
อืม
พี่ฝันเอเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเนาะมันก็ออกฮานอย แปดเจ็ดเก้าเลย
อ๋อ
ออกเดี๋ยวนั้น
แปด แปดเจ็ดเก้า ที่พี่ฝัน
ใช่ อืมแล้วพี่ฝันสามคืนติดมีแต่เลข
ฝัน
คืนแรกฝันได้แปดเจ็ดเก้า
อ่า
คืนที่สองได้ห้าเก้าแปด
อ่า
คืนที่สามได้เก้าแปดหนึ่งเอาประวัติแล้วมันมันออก
อ่า
แปดเจ็ดเก้าเลยนะ
อ่า
สามตัวมีฮานอยอยู่วันรอบหกโมงเนี่ย
อืม
และอีกวันหนึ่งก็มาออกเก้าแปด
อืม
ก็คือแบบอะไรอ่ะแล้วเลขไทยมันจะเหลืออะไรเนี่ย แล้วดูดิพอมาฝันเลขแปดหกแปดห้า
อืม
มันก็มาออกแปดห้าแล้วก็ลาวก็มาออกแปดหก
อ่า อ่า
เขาเอาเขาเขาเอาตัวเลขมาหลอก พี่คิดว่ามันเป็นกิเลสที่ว่าพี่จะต้องถอย <laughs> เป็นกิเลสที่ว่าคือคือ คือเราต้องถอยกับตรงนี้สักหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็จะบอกให้เขาซื้ออยู่แต่ตัวเองก็คือจะถอยไงตัวเองจะไม่ซื้อ
อืม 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 ตัวเองก็พักแต่ว่าแต่ว่าพี่เลก็ซื้อแทน
เพราะว่าอืมตัวเองจะพัก ใช่คุณเลเขาเขาชอบซื้ออยู่แล้วไงเขาก็ได้ทีละสิบบาททีอะไรของเขานั่นแหละ
อืม อืม
บางทีเลขตัวเดียวออกสองหน่อยเนาะพอประวัติวันนั้นน่ะเห็น
อ่า
เช้ามาเลขวันนี้ ค่อยฝันสี่สามกับสี่หนึ่งเจ้าว่ามันมันเลขมันคลับคล้ายคลับคาหน้าบ้าน
อ่า
บ้านเล็กที่หน้าบ้านเรานี่แหละว่างี้
ครับ
มันออกสามสี่ มันออกสามสี่รอบหกโมง
อืม
แล้วมันก็ออกสี่หนึ่งเรา บอกโอ้ย พระเจ้า ท่านก็จะลองไงไม่รู้
เออวันนี้เขาไอ้นั่นไม่ใช่เหรออะไรนะที่ปูดำ
ปู่ดำ
ได้ดูไหม
ไม่ได้ไปเลยแต่ท่านก็ส่งคลิปส่งอะไรมาไอ้นี่เราอยู่นั่นแหละแต่เรายังไม่อยากไปเดี๋ยวเราอยากไปเราจะไปอยู่
อ่า อ่า อ่า
เราก็นึกถึง
เราก็ยังไม่ว่าง
อืมเราก็เราก็นึกถึงปู่ปู่ดำท่านอยู่นั่นแหละเราก็ไม่ได้อะไรแล้วเนาะ
ครับ
เราก็เชื่อเราก็ศรัทธาอยู่แต่เรายังไม่ทันได้ไป
อืม
เดี๋ยวตอนนี้มันหลายอย่าง แต่ว่างวดที่แล้วน่ะเสียดายมากเลยนะ
อ่า
ได้เลขศูนย์ อะไรนะ ได้เลขห้าหนึ่งศูนย์ประวัติเห็น เห็นเลข ห้าหนึ่งศูนย์วันที่สิบเอ็ดเนาะ
อืม
เอหลานสาวก็จดไว้ถ่ายรูปไว้อย่างดีว่าอาจารย์มู่หลานไว้เงี้ยนะ ห้าหนึ่งศูนย์
อืม
ทีนี้ดันไปดูเพจยังว่าแหละเราไม่เชื่อแล้วเราเพจ มีพระอยู่องค์นึงท่านบอกว่าถ้าใครซื้อเลขขี้ติดขี้ไม่ถูกหรอก
อืม
ท่านก็ว่าอย่างนี้เนาะ
อืม
ตอนนี้มามาเนี่ยข้างบ้านเขาก็ ก็ก็ฝันว่ารถเขาเบรกแตก
อืม
ทะเบียนรถเขาอะแปดแปดอะ
อืม
แปดแปดแปดสาม ทีนี้ตัวเองก็ชอบอยู่แล้วเนาะเลขแปดแปดก็เลยใส่แปดแปดเอาแปดสามเลยไม่เอาเหรอ ไอ พอไปดีไปดูไปดูหลวงพ่อนั่นแหละหลวงพ่อบอกถ้าใครซื้อติดสาม ไม่ถูก <laughs> ก็เลยไม่เอาแปดสามเอาแต่แปดแปดประวัติเลยออกแปดสาม
อืม
เสียดายไหมอ่ะแบบโอ้ยห้าหนึ่งศูนย์ถ้าถูกมันก็โต๊ดนะ
ครับ ครับ
ถ้าออกมันคือคือไปไปเชื่อเพจคนอื่นซะไปว่าโอ๊ยถ้าใครซื้อติดตัวขี้ไม่ถูกหรอกว่าอย่างเงี้ยก็เลยตัดออกเขียนแล้วเขียนอีกได้เลขห้าหนึ่งหนึ่งห้าเนี่ยโอ้ย
อืม อืม
เสียดายพอหวยออกแล้วโอ้ย
ครับ
พอก่อนหวยออกก็พูดอยู่นะว่าเล่ ถ้าถ้างวดนี้มันไม่ออกหนึ่งห้าห้าหนึ่งนะงวดหน้าซื้อหนึ่งห้าห้าหนึ่งว่างี้นะ พอหวยออก
อืม
โอ้ยศูนย์ห้าหนึ่งโอ้ย ออกก่อนเราซะแล้วเราก็ดันไปเชื่อพระ พระบอกไม่มีเลขขี้
อืม
<laughs> หวยออกขี้ทั้งบนทั้งล่างเลย ก็เลยบอกโอ้ยไม่เชื่อใครแล้วทีเนี้ย
อืม อันนี้ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็รอพี่ พี่มู่หลานให้เลข
เออ ที่เล่าให้ฟังนี่ก็พิจารณาเอาเนาะเพราะว่าตัวเองก็ฝันเห็นเป็นตัวเลข
<laughs> ครับ
แต่ก็ไม่รู้แต่ว่ามันออกน้อยหมดแล้วไง
อืม
ก็เลยงวดนี้ก็เลยไม่มีเลขจะซื้อหรอก
ยังไม่รู้ว่าจะซื้อเลขอะไร
อืมแต่ก็ลอตเตอรี่ก็ซื้อแปดหกเหมือนเดิมอะ <laughs> ชอบแปดหกเหมือนเดิมนะ
ชอบแปดหกเหมือนเดิม
อืมแต่ว่าตัวเองฝันนะมีแต่เลขแปดกับเลขเก้า
อืม เดี๋ยวเราเราส่วนมากพี่พี่บางทีมันวันสุดท้ายพี่ก็จะได้เลขไม่ใช่เหรอใช่ไหม
ใช่
ปกติอ่ะ
ก็เนี่ย
แล้ววันเนี้ยวันวันเนี้ยเนี่ยที่ที่กำลังทำเนี่ยจะขอเลขด้วยไหม
ก็จุดขอแล้วไงเมื่อเช้า
จุดขอไปแล้วเมื่อเช้า
อืม ได้วันสุดท้ายก็ก็แปดหกก็เพิ่งจะฝันเมื่อ เมื่อเมื่อวันไหนเมื่อวานเมื่อวันก่อนนี่เองแปดหกกับแปดห้าน่ะ
แปดหกกับแปดห้า
อืมฝันแปดแต่ว่าเลขแปดหกอ่ะก็เลยบอกเลยไม่ใช่เลขแปดหกเราจะออกงวดนี้ไหมว่าอย่างเงี้ยนะเพราะว่าแปดเก้ามันดังเนาะ
อ่า อ่า
แล้วตัวเองก็ฝันมีแต่แปดเก้ามีแต่เลขแปดเก้า
อ่าฮะ
เมื่อเช้าจุดก็ได้สองแปดเก้า เมื่อเช้าอ่ะ
อื ม
จุดได้สองแปดเก้า แต่ว่าก็ขอปู่อยู่นั่นแหละว่าให้เป็นเลขไทย
อ่า
แต่ก็เลยก็ไม่รู้ดิแต่ก็ชอบอยู่แปดหกแปดเก้านั่นนะแต่ว่าเลขแปดเก้าโอ๊ย ได้ยี่สิบบาทเองอ่ะ แต่ว่าภาวนาให้มันออกแปดหกแล้วก็
อืม ฝันยัง
ก็ฝันตั้งแต่ต่อหางเลขเลยแต่มันออกน้อยแล้วอ่ะ
ฝันฝันโตหางเลขเลขอะไรพี่
เลขแปดเจ็ดเก้ากับห้าเก้าแปด
แปด เจ็ดเก้า
กับห้าเก้าแปด
กับ ห้า
อืม
เก้าแปด แล้ว
มันสามคืนอ่ะมันเลขคล้ายๆกันเนี่ย
อ่า
เลขคล้ายๆกันเลยนะฝันสามคืน
ฝันสามคืน
อืมแต่ว่ามีเลขเก้าแปดหนึ่งยังไม่ออก
มีเก้าแปดหนึ่งด้วย
อืม
เก้าแปดหนึ่ง อันนี้ยังไม่ออก สองตัวมีไหมหรือว่าตัดกันเอา
ตัดเอาตัดเอา ตัดเอา
ชอบชุดไหนก็เอาไปตัดใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าไม่งวดนี้ไม่ไม่รู้อ่ะเพราะว่าแต่ว่ามามาฝัน เมื่อวานหรือวันไหนเนี่ยฝันว่าได้เลข แปดหกเนี่ย
ฝันเมื่อวานได้แปดหก
อืม แปดหกกับแปดห้านี่แหละไม่รู้ตัวไหน
แปดหกแปดห้า
อืมฝันเหมือนกับสี่สามวันนั้นเลย
อืม
แต่ว่าสี่สามกับสี่หนึ่งมันออกหน่อยกับ ลาวแล้วแปด
ครับ
แปดหกมันก็ออกได้เห็นไหม
อ่าฮะ
ลาวอ่ะออกหกแปดหกไง จะได้
อ๋อหกแปดหกเออวันที่ผมมาวันนั้นเราก็ถูกมันเลขออยเนาะพอดีเนาะ
วันนั้นก็ออกแปดหกวันที่ว่าบอกประวัตินั่นน่ะ
อ่า อ่า
ก็ออกแปดหก
นั่นแหละที่คุยกันก็ออกทันทีเลย
อืม ท่านออกเดี๋ยวนั้นเลย
อ่า
ออกลาวเลยแปดหก สองแปดหกหรืออะไรนี่แหละ
อืมคือเลขพี่ตอนเนี้ยมันมีอยู่มันมีอยู่ฝันครั้งแรกไงต่อครั้งแรกก็แปดแปดเจ็ดเก้า
อืม ใช่
แล้วก็จะมี ห้า
ห้าเก้าแปด
เก้าแปดแล้วก็มีเก้าแปดหนึ่ง
ใช่
แล้วก็จะมีฝันล่าสุดเนาะ
อืมแปดหกแปดห้าแต่เราก็ไม่รู้ออกตัวไหนล่าสุดอะล่าสุดอะแปดหกหรือแปดห้านี่แหละแต่ว่า
แปดหกแปดห้าฝันล่าสุดอีก อืม
น่าจะเป็นแปดหกแปดหกแปดห้านี่แหละเลขมันดังอยู่ด้วย
เลขมันดังอยู่ด้วย
อืมเลขดังเนี่ยเนี่ยสองตัวเนี่ย
ครับ
ก็เลยแบบโอ้ มันจะดังอะไรนั่งหนาไม่รู้แหลมจะ เลยดังนาทีไม่รู้
อ่า
เนาะ
ครับ
แต่ว่าที่ว่าอยากให้ให้ซื้อกันมั่งก็คือเจ็ดห้านะ
อยากให้ซื้อกันมั่งคือเจ็ดห้า
อืม เจ็ดห้านี่ยอดกฐิน ยอดกฐินวัดปู่แม่
อ๋อ เจ็ดห้า
มันออกทุกปีอ่ะแต่ไม่รู้ว่าปีนี้มันจะเป็นยังไงนะ
อืม
แต่ว่าท่านออกทุกปีสองเจ็ดห้าน่ะ
สองเจ็ดห้า
ข้างหลังอ่ะ
อืม
อืม สองเจ็ดห้าเขาหมายถึงว่าเลขกฐินท่านออกทุกปี
ครับ
สามตัวท้ายเขาก็สองเจ็ดห้า
อืม
ส่วนมากออกทุกปีเลยก็เลยฝากไว้เฉยๆ
อ่า
เผื่อเผื่อไปตรงใจใครเนาะ
ครับ
อืมบางพี่ก็บางทีพี่ก็ไม่อยากให้หรอกแต่ว่าเออไหนไหนประวัติก็มาแล้วพี่ก็ยังพูดกันเลยอยู่โอ๊ยประวัติไม่มาก็ดีเหมือนกันแหละสงสารลูกเพจว่าเงี้ย
อืม <laughs>
<laughs> สงสารลูกเพจสงสารเพิ่นเพิ่นก็ใช้เงินซื้อเนาะ
อืม
มันก็เหมือนเรานี่แหละ
นั่นก็เหมือนทุกคนแหละอยากได้โชคได้ดวงไงก็
อืม ทีนี้ทีนี้
ว่าวันนี้จะได้เลขใครบ้าง
ทีนี้เราดูบางคนก็โอ๊ย ไม่เห็นออกเลยอะไรเงี้ยเราก็ โอ๊ยถ้ารู้ว่าออกตัวไหนก็จะซื้อมัน ซื้อกันเยอะๆหรอกนะ
อืม
นะแต่ว่างวดนี้พี่ก็ถอยเหมือนกันพี่ก็ไม่ได้ว่าจะ ไปอะไรมากมายหรอกบางทีฝันเขาก็เอาความจริงมาให้เราฝันนี่แหละแต่ว่า
อ่า อ่าฮะ
แต่ว่าดวงเราไม่ได้มันก็ไม่ได้เหมือนเดิม
อ่า
อยู่ที่ดวงเนาะ
ครับ
แต่ว่ามันออกมันออกราวนี่มันออกดีจริงๆเลยแปดหกเนี่ยออกข้างออกแน่ แปดหกใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวเรามารอ ลุ้นกันนะครับถึงด้านตัวเลขกับพี่มูหลานที่ให้มาของวันนี้นะครับมีเลขที่ได้พูดกันแปด
อืม เนาะ
เจ็ดเก้านะครับตอนต่อหางเลขตั้งแต่แรกๆที่นอนฝัน
อืมแต่หวยออก
ตั้งแต่หวยออกพอหวยออกปุ๊บพี่มูหลานก็จะฝันต่อเขาเรียกว่าก็ฝันต่อหางหางเลขเนาะ
ต่อหาง
ก็คือเวลาเหมือนกับวันที่หนึ่งออกวันที่สองก็คือฝันละ
อืม
ฝันต่อเลยคือต่อหางเลข
เขาอยากให้ซื้อลอตเตอรี่มั้ง
อ่า
ท่านอยากให้ซื้อลอตเตอรี่
อ่าแล้วก็จะมีห้าเก้าแปด มี อ่าเก้าแปดหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีสองตัวที่ฝันล่าสุดเป็นความฝันล่าสุดสองสามวันที่ผ่านมาใช่ไหมพี่ สองสามวันที่ผ่านมาก็ได้แปดหกกับแปดห้าก็เป็นตัวเดิมที่พี่มูหลานตามทุกงวด
ตัวเดิมเลย
ตามทุกงวดตัวเดิมตามทุกงวด
ไม่ใช่อะไรตัว
นะครับก็แล้วก็จะมีอะไรเลขกฐิน
อืมกฐิน
สองห้าเจ็ด
สองอ่าสองเจ็ดห้า
นะครับสองห้าเจ็ดนะครับอ่ะ อ่าสองห้าเจ็ดหรือเจ็ดห้านะครับ ก็พี่มูหลานชอบในตอนนี้เดี๋ยวมารอพี่มูหลาน
อืม
ทำบายสีว่าจะสวยกันแค่ไหนมาติดตามแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูกระทงของพี่มูหลานแกทำขายด้วยนะครับขอบคุณเดี๋ยวพาไปดูกันครับ
จ้ะเดี๋ยวค่อยมาดูให้ลูกเลประกอบก่อน
อ่า นี่เราเคยเจอกันไหมเนี่ย
เคยเจอไหมครับ
เคยเจอไหมครับคนนี้ แต่คนนี้น่าจะเจอกันนะ
อะไร
คนนี้คนนี้ได้อันนี้กระทงทำเองหรือว่าไงเนี่ย
โอ้นี่ก็เอาจากที่นี่แหละ
มาซื้อเขาดิ
มาซื้อ
โอ้ยนึกว่าทำเป็น
ไม่ทำหรอกรุ่นนี้
งามเนาะ อันนี้อันนี้ อันนี้ซื้อเท่าไหร่อันละ
อันละสี่สิบ
สี่สิบ อันละสี่สิบนะครับก็เป็นกระทงของพี่มูหลานทำ เนาะ
ค่ะ
แกก็ขยันเนาะ อ่าใบสีก็ทำด้วย
บายสีก็ทำ
เขาบอก
รับรับทำด้วย
อ่าเมื่อก่อนบอกว่าทำไม่เป็นมาเป็นช่วงหลังๆใช่ไหม มาช่วงหลังๆก็มาเป็น นี่ก็
ทำตัว
ฮะ
ทำตัว
ถ่อมตัวถ่อมตัวว่าไม่เป็นตามจริงเป็นเนาะแหม นะ เดี๋ยวมาดูนี่กระทง อันนี้จะเป็นกระทง สี่สิบบาท ยี่สิบบาทใช่ไหมยี่สิบมีกระทงยี่สิบกระทงน้อยอ่ะกระทงยี่สิบ ต้นทุนน้อยสำหรับคนที่จะมาซื้อนะครับพี่มุหลานนะครับวันนี้ก็จะมีการ ก็จะมีการไหว้ นะปู่นะครับไหว้พ่อปู่ อ่าพี่พี่มูหลานกำลังทำบายสีอยู่ เดี๋ยวเราจะมารอพี่มูหลานไหว้ไหว้ไหว้ที่นี่นะครับ ว่าจะได้ตัวเลขอะไรหรือเปล่าเนาะพี่มูหลานก็ให้ตัวเลขมาแล้วนะครับ กับตัวเลขแต่อาจจะมาขอที่นี่เพิ่มเติมเผื่อจะได้เลขอะไร เพราะว่าพี่มูหลานบอกว่าขอที่นี่ได้ฮานอยเกือบทุกงวดอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ กระทงเขานะ นี่เขาก็รู้สึกรู้รู้รู้เข้าใจอ่ะ เข้าใจเข้าใจเอาใบเขาเรียกใบอะไรเนี่ย รู้ไหมรู้จักใบไหมใบใบอะไรเนี่ย ใบเงินใบทองป่ะ
ร้านใบอะไรอ่ะ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน มันเรียกไม่เหมือนกันอ่ะ
ใบไม้ชัวร์ๆเฮ้ยตอบได้ดีมากนะคะ
ให้รางวัลไหม
ตอบได้ดีอย่างเงี้ย มาออกออกกล้องให้หน่อยซิมาออกกล้องไหนถ้าตอบอย่างเงี้ย ไม่ชอบออกกล้องนะพี่เลไม่ชอบออกกล้องนะไม่ค่อยชอบออกกล้องนะเอาใครเดี๋ยวพี่มูหลาน แต่เป็นคนที่คุยเก่งมาก ฟังทั้งวันได้ <laughs> อันนี้เป็นราคากระทงนะครับ มีราคายี่สิบสามสิบสี่สิบบาทนะก็เป็นราคาย่อมเยาของคนที่นี่หาซื้อได้ง่ายนะครับที่บ้านเนาะวันนี้เป็นวันลอยกระทงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน เดี๋ยวบายสีพี่มูหลานจะสวยงามมาดูกันแล้วก็มาไหว้ด้วยกันครับผม
ไม่ลงกาว
ไม่ได้ลงกาว
เพราะว่าแบบรีบไง
ทำคู่หนึ่งใช่ไหม
ใช่ทำคู่นึง
ทำคู่หนึ่ง
เพราะว่าพี่ต้องทำทุกวันเสาร์ไงถวายบายสีให้ปู่ย่าทุกวันเสาร์แหละ
ทุกวันเสาร์
แต่บางวันนี้มันมีวันพระไงก็ได้ร้อยพวงมาลัยขายด้วย
อ้าวแล้ว อืมได้ร้อยพวงมาลัยให้ด้วย
อืมวันนี้วันว่าง
ก็ร้อยพวงมาลัยทำดอกไม้กำขายนั่นแหละ
อืม
ทุกวันโกนวันพระ
อ่าฮะ
เอาจอยอยู่ใช่ไหมน่ะ
มารอดูกันนะครับ
อยู่
ว่าจะสวยงามกันแค่ไหนนะ
<laughs> อะไรไม่มีอะไรถ่ายเหรอ
มีอะไรทำกันนะครับ
โอ้โหดูดิเอียงแล้วเนี่ยเพราะว่าไม่ได้ลงกาวไว้
ความสวยงามเกิดขึ้นได้ด้วยน้ำมือคน
จ้า
หากทุกคนมีความเพียรในการกระทำสิ่งดังกล่าวแล้วก็จะสวยงาม
อันนี้เมื่อก่อนใหม่ๆแกก็ไม่ได้เรียนนะแล้วแกก็ทำไม่เป็น
นะ ไม่ได้
แกน้อมถึงปู่ย่า
พี่มูหลานนี่
ใช่แกน้อม
พี่มูหลานนี่ทำไม่เป็น
ทำไม่เป็นนะ
อืม
ไม่ใหม่ๆที่แรก
อ่า
ทีนี้พระอาจารย์ที่ศรีสะเกษแหละ
ฮะ
พระอาจารย์ที่ศรีสะเกษท่านก็เลยบอกว่าถ้าเราเป็นลูกหลานปู่ย่าก็น้อมถึงท่านท่านจะมาพาทำ
อืม
ก็ทำได้นะ
ก็ทำได้เลยทำได้จริงๆด้วย
เจ้าจ้ะ
ก็เขาว่าอะไรไม่ไม่สวยหรอกเนาะ
เออไม่สวย
อืมไม่สวยหรอก
พอได้ถวายท่าน
ก็แต่พอได้ถวายท่านเนาะไม่ได้ว่าจะสวยอะไรหรอก
เออใช่ เพราะเราไม่ได้ทำเป็นมืออาชีพ
อืม นั่นแหละแต่รับงานด้วยนะ
<laughs> ไม่อาจเอื้อม
ไม่อ่านครับนะครับก็ เดี๋ยวรอดูผลงานนะจะสวยแค่ไหนเดี๋ยวเรามารอถวายด้วยเนาะ วันนี้อาจจะมีเขาเรียกอะไรนะถวายแล้วก็จะอะไร
ถวายพร้อมกัน
จุด
จุดอะไรจุดธูปเหรอ
จุดจุด จุดธูปขอเลขด้วยบ่
เอาจุดธูปขอเลขให้ลูกเขตเขาหน่อย
ก็ได้พี่หลานไปเอาดอกดาวเรืองมาเลย
อืม อ่า
ใช่หน่อยสิคุณโง่
มีมีดอกดาวเรืองอันนี้พี่พี่ทำทำดอกไม้ขายวันพระด้วยวันเนี่ย
ใช่ก็ก็
เป็นดอกไม้ขายวันพระนะ
ร้อยพวงมาลัยขายน่ะ
อ๋อ
เนี่ยพวงมาลัยยังอยู่เลยเนี่ย
อ๋อพี่ทำพวงมาลัยขายด้วย
ทำพวงมาลัยขาย
วันพระวันอะไรนี่ก็ทำทุกวันทุกทุกวันพระ
ทุกวัน ทุกวันพระนี่แหละ
โอ้ยเป็นคนที่ขยันหาอาชีพ
เงินซื้อหวย
หาอาชีพ
ดอกดอกไม้กำก็กำขาย
หาเงินซื้อหวย
หาเงินซื้อหวย <laughs> อย่าว่าจังสั้นเฮ้ยเขาหูหมด
ก็รู้หมดนะ
<laughs> ก็รู้หมดนะครับก็ <laughs> มันจะ
ใช่ก็
ทำไมพี่บุญไปขายของป่ะเนี่ย
อืมอันนี้เวลาเราซื้อเขาเป็นถุงหรือเป็นดอก
เอาทำไมไม่ไป
เป็นถุงเป็นดอกแล้วแต่ถ้าช่วงแพงเขาก็ดอกละบาทนี่เนี่ย
อืมดอกละบาท
ใช่
ถ้าเป็นถ้าไม่แพงก็ถุงหนึ่ง
ถ้าไม่แพงก็ร้อยละ
ร้อยละร้อยละแปดสิบร้อยละเจ็ดสิบเนาะอืม
แปดสิบร้อยละเจ็ดสิบใช่แล้วแต่
นี่นะครับก็เป็นความสามารถของพี่เล พี่เลมีความสามารถเป็นพิเศษก็คือมาช่วยเสียบดอกไม้
พี่เป็นคนประกอบประดับประดา
อ๋อเป็นเป็นเป็นผู้ประกอบ
ประมาณนั้น
โอ้ยก็ไปลอยไกลแท้
เป็นเป็นผู้ผู้ประกอบยศถาบรรดาศักดิ์
ประมาณนั้นแหละ
ลอยที่ไหน
<laughs> ให้สวยงามเพิ่มเติมขึ้นนะ
ว่าพี่หลานแกก็
อ่ะนะครับพี่มู่หลานแกก็เป็นคนที่
คน
อ่า
คนขึ้นโครงขึ้นลูก
อ่าขึ้นโน้นขึ้นนี้ให้
พี่ก็มาประกอบแค่นี้แหละ
อืม ก็จะเป็นพี่เลเขาก็จะประกอบให้นะครับ ฮะ สวยๆจาก ฝีมือของพี่เลนะครับ อ่ะเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะคอยมาติดตามกันดีกว่า
อะไร